หลายๆคนนะคะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดตราดเนี่ยคนตราดของเราเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะทำเครื่องประดับมากเลยนะคะคุณภาพดีคุณภาพระดับโลก Goldlip Jewelry เป็นโรงงานแรกและก็โรงงานเดียวในจังหวัดตราดนะคะที่ผลิตเครื่องประดับเงินส่งออกไปทั่วโลก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเป็นต่างชาติทั้งหมดค่ะเพราะว่าเราทำส่งออก
เพราะฉะนั้นเราอยากเชิญชวนคนตราด ปีนี้ Goldlip เปิดโปรเจกต์ใหม่โดยการเปิดร้านจิวเวลรี่เป็นราคา outlet ให้กับคนตราด เพราะฉะนั้นเป็นราคาส่งออก สวัสดีค่ะ พี่พรวิมลวรรณจาก Goldlip Jewelry ค่ะ เริ่มจากว่าคุณสามีจ้างประเทศอินเดียทำจิวเวลรี่ แต่เวลาเช็ค คิว ซี ออกมาแล้วคุณภาพไม่ผ่าน พี่จึงแนะนำสามีว่าลองมาเปิดทำโรงงานที่เมืองไทยดีกว่าไหม เพราะว่าคนไทยมีฝีมือกว่างานละเอียดอ่อนกว่า แล้วก็ทำงานเรียบร้อยกว่า เหตุนั้นจึงจุดประกายคุณสามีให้มาเปิดโรงงานที่เมืองไทย หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำจิวเวลรี่ส่งออกที่เมืองไทยด้วยแบบดีไซน์หลากหลาย โดยที่เรามีดีไซเนอร์เป็นกลุ่ม มีชาวอิตาเลียน มีคนไทย มีคนอิสราเอล อเมริกา แต่ทางนี้ทางนั้นจะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณสามี เพราะโดยคอนเซปต์ของเราจะเป็นคอนเซปต์ธรรมชาติ
การดีไซน์ทั่วไปเนี่ยถ้าในท้องตลาดเนี่ยจะเป็นดีไซน์เงินเรียบๆแต่ว่าเราเนี่ยจะมีกลิ่นอายการผสมผสานของ art เข้าไปด้วยจะเป็นสไตล์ธรรมชาติอิงธรรมชาติเป็นหลักดีไซน์ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของคอนเซ็ปต์ Rising Nature ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องการดีไซน์สไตล์ที่ว่ามี ใต้ท้องทะเลหรือว่าเป็นแนวธรรมชาติดอกไม้ใบไม้ผสมผสานเป็นดีไซน์ขึ้นมาค่ะส่วนใหญ่นะคะเราทำเป็นหินธรรมชาติถ้าเป็นพลอยเนี่ยจะเป็นลูกค้าส่งมาให้เราทำค่ะแต่ว่าเราจะมีบริการถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะพลอยของเขาเองเราสามารถที่จะเจียขึ้นมือแล้วก็สามารถตัดขึ้นรูปให้เขาได้เจียให้เขาได้ค่ะขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าได้เลยค่ะว่าลูกค้าต้องการอะไรเราสามารถ fulfill customer requirement ได้เลยค่ะเราคงคุณภาพเหมือนกันนะคะคุณภาพของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินเก้าสองห้าแล้วก็คุณภาพส่งออกต่างประเทศเพราะฉะนั้นเออไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือว่าเนื้อเงินที่ใช้นะคะจะต้องตรงตามมาตรฐานระดับโลกหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นหินนะคะก็เป็นหินธรรมชาติแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการความแปลกใหม่นะคะหรือว่าต้องการความแตกต่างที่มีสไตล์เนี่ยให้มาจบลงที่ Goldlip Jewelry ได้เลยค่ะฝีมือคนไทยเนี่ยจะมีความละเอียดมีความพิถีพิถันนะคะจะแตกต่างกับประเทศอื่นๆเพราะว่าเรามีช่างของเราเนี่ยจะมีประสบการณ์อย่างยาวนานนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการขึ้นตัวเรือนนะคะจะมีความละเอียดมีความพิถีพิถันมากๆนะคะรวมถึงไม่ว่าเวลาเราเลือก เลือกวัสดุที่เราจะใช้นะคะหินที่เราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องแน่ใจแน่ๆเลยว่าเป็นหินธรรมชาติแล้วก็เวลาเราเขาเรียกว่าการฝังการฝังเนี่ยเราก็จะ ฝังได้เรียบร้อยมาก เพราะว่าช่างทุกคนเนี่ยจะแบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับการฝังเป็นอย่างดีค่ะ เราเนี่ยมีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปี ในการที่ทำเครื่องประดับนะคะ อยากได้ความแตกต่างให้มาหาเราได้เลยนะคะ ต้องการที่จะผลิตสินค้าของตัวเองก็ให้มาหาเราได้เลย เพราะว่าเราเนี่ยเป็น one stop service ก็คือว่าให้จบได้ที่ Goldlip ได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามาที่เรานะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่า หนึ่ง คุณภาพดี สอง คุณภาพระดับโลก สาม สินค้าที่เราทำนะคะ หรือว่าตัวหินที่เราทำเนี่ยก็เป็นหินแท้ค่ะ
ลูกค้าสามารถมาสั่งทำแบบหรือมาซื้อสินค้าที่มีโชว์อยู่ที่ตู้แล้ว แล้วก็สามารถทำ เอ่อ ดีไซน์ที่เราออกแบบให้โดยที่คุณจะไม่เหมือนใคร ถ้าคุณใส่ดีไซน์ของเรา